ถ้าเทียบยุคนี้ให้หลายๆคนเห็นภาพอ่ะเขาก็คือ
อืม
เอ่อเรียกว่า
ณเดชน์ไหมณเดชน์
ณเดชน์เนาะ ได้อ่านว่าประมาณอย่างน้อยแบบเหมือนแบบตัวท็อปของประเทศอ่ะ
นะณเดชน์เลยแหละ ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่สุดจริงๆณเดชน์ยาย่าตอนนั้นก็ต้องมีคู่ขวัญด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะเป็น
ย้อนกลับไปดูรูปหน่อยได้ไหมคะแบบว่าแบบหล่อเลิศขนาดไหนคะพี่พี่หนุ่ม
ครับ ดูรูปกันเลย
และรูปสมัยก่อน no filter นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมากตอนนี้อายุเท่าไหร่คะพี่หนุ่ม
โห
ก็น่าจะยี่สิบกว่าๆฮะยี่สิบห้า
โอ้พี่
ยี่สิบหก
อื
หนุ่มคะ
มโอ
นี่
้
อันนี้วัยละอ่อนมาก
สดทุกสิ่ง
ฮะ
โอ้โห
ก็สมัยก่อนจำได้ว่าถ่ายถ่ายให้เป็นฉบับแรกเลยนะก็คือหนังสือวัยน่ารักเล่มหนึ่งเลย
ค่ะ วัย
โอ้ยทุกวัยน่ารักอ่ะคิดดูดิ
ใช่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 วัยน่ารัก
วัยน่ารัก เล่มหนึ่งเลยถ่ายกับคุณเอชุติมานายนา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
น้องเอ
พี่อ่านทันไหมคะ
นะ ค่ะ
ไม่ทัน
อ๋อ
จริงเหรอ
เอาทันพี่เอแต่
ดีใจสิ
วัยวัยน่ารักไม่ทันแต่ก่อนเป็นวัยหวานวัยน่า
ทันหนังสือวัยน่ารักแต่อ่านว่าอ่านครับ
วัยหวานวัยน่ารักอะไรมาพูดอย่างนี้
รัก
The Boy
อ๋อ ซึ่งจริงๆแล้วพี่หนุ่มเองไม่ได้เป็นคนที่อยากเป็นดารา
ใช่ครับ
แต่อยากเป็นนักร้องนักดนตรี
ก็คือตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่ชอบฟังเพลงตั้งแต่ห้าหกขวบก็ฟังเพลงลูกทุ่งเป็นจริงๆมีคนต่างจังหวัดนะฟังเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงแล้วพอมาย้ายมาอยู่กรุงเทพก็มาฟังมันพวก
อ่า ค่ะ
วิทูลวทัญญู
อ๋อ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 ค่ะค่ะ
เฮฟวี่อะไรนะครับเฮฟวี่อะไรก็ชอบแล้วก็ตั้งวงดนตรีเล่นก็ตั้งแต่เด็กๆเล่นกีตาร์อะไรก็คือเด็กๆช่วงวัยรุ่นเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีเรื่องแสดงเรื่องอะไรนี่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นแบบเป็นพระเอกหนังไทย
อืม
ซึ่งช่วงนั้นก็เริ่มต้นสร้างตำนานความเจ้าชู้มาพร้อมๆกันด้วย
อาชีพนักร้องนักดนตรีเนี่ยโดยอาชีพเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างไปทางนั้นอยู่แล้วสาวๆจะชอบแบบโห
ค่ะ
อยู่หน้าเวที
เท่จัง
ใช่
เท่จัง
เลย
ใช
เลยนักร้อ่งรูปหล่อด้วยอะไรเงี้ยคล้ายๆอยู่บนห่วงโซ่บนสุด
อืมค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเป็นนักล่านั่นเองห่วงโซ่บนสุด
เป็นห่วงโซ่เริ่มมีนิสัยที่แบบว่าเจ้าชู้อะไรตั้งแต่ตอนนั้น
วิธีจีบสาวเป็นไงคะสมัยนั้น
คือสมัยก่อนเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรเลย
อืม
เราจะใช้ระบบแบบว่าส่งสายตาเป็นบลูทูธไปปุ๊บ
โอ้นี่เป็นสัญญาณ
สะกดมาเป็นสัญญาณปุ๊บ
ค่ะ
จากเวทีเหรอฮะ
ถ้าเกิด จากเวทีหรือว่าจากข้างล่างจ้องอย่างนี้ปุ๊บ
เรียกว่าจ้องอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสแกนสแกนสแกน
ถ้าเกิด เขาหันมาแล้วเขาตอบรับมันจะเป็นเป็นระบบบลูทูธจะไม่มีการพูดไม่มีการอะไรแล้วก็แบบ
เดี๋ยวนะถ้ามันมองกันแล้วตอบรับด้วยตานี่มันตอบยังไงอ่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นอาการบางอย่างที่แบบเหมือนแบบว่าเขาหันหลังอยู่แล้วบางทีก็
มันรู้สึก
ไอ้ยะ
อ่
อะไรอะไรประมาณนี้
อ่า
า
อ่า
แสดง
แล้ว
<laughs>
ว่าโอเค
พอแบบ สัญญาณบลูทูธแบบเชื่อมกันแล้วยังไงต่อคะ
ก็จะต้องเข้าไปคุยให้รู้ที่มาที่ไปของเขาให้ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรจะไปปรากฏตัวอีกเมื่อไหร่ที่เราจะได้พบเนี่ยเมื่อไหร่เช่นจะไปตลาดปากคลองทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยคือต้องรู้ที่มาที่ไปเพราะไม่งั้นจะไม่เจอกันอีกแล้วกี่โมงอะไรต้องรู้ให้ได้ภายใน
อ๋อเหรอ กี่โมง
เดี๋ยวนั้น
มันเป็นศัพท์ฮิตเลยนะกี่
เดี๋ยวนั้น
ใช่
กี่
โมง
ใช่ใช่กี่โมง
โมง มารอรถเมล์กี่โมงป้ายนี้ป้ายนี้ก็ต้องแบบออกแนวเจมส์บอนด์เล็กน้อยต้องสืบมีแบบว่าถ้าอยู่อยู่แฟลตอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เอาทีก็ให้เบอร์ห้อง
อ่าอ่า อ่าค่ะ
อู้
แล้วไงคะ
แต่ว่า
แต่ถ้าแต่ถ้าให้เบอร์ห้องนี้ก็แปลว่าไปไกลแล้วไหมอ่ะ
ให้เบอร์ห้องนี่ก็อาจจะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรไงเพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะบอกได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
ตรงไหนอืม
ตรงไหนเพราะเราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะหาเราเจอได้ยังไง
แล้วเราตามไปไหมคะ
บางทีก็ตามไปบางทีก็ไม่กล้ากลัวกลัวเขาลวงไปลวงไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ